ก็เดี๋ยวมาเก็บหอยเชอรี่กันอีกนะครับ ว่าจะหยุดจะหยุดสุดท้ายก็ไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวจบในคลิปเดียวนะครับ วันนี้เรามีใบตองนะครับอ่าใบตองแห้งแล้วก็ใบตองไม่แห้งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้บนผิวน้ำนะครับ ริมตลิ่งนะครับ ให้หอยเชอรี่ ให้หอยเชอรี่มาเกาะนะครับ โดยสัญชาตญาณนะครับ หอยเชอรี่จะเกาะอะไรนะครับ ก็ที่เช่นเห็นผักตบชวาหรืออะไรก็ตามนะพืชผัก พืชน้ำอะไรที่ว่าแบบอ่ะ สามารถให้เขาเกาะได้นะครับ แต่ว่าเราก็เรียนรู้ธรรมชาตินะครับ ด้วยการเอาใบตองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมก็เมื่อวานเหมือนกับเราใช้ ธรรมชาตินะครับ หลอกธรรมชาติ <laughs> นี่นะครับ ผมไปเก็บมานะครับ ซึ่งใบตองมันจะลอยน้ำนะครับอ่าหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้ทางมะพร้าวอ่า ทาง ก้านปาล์มอะไรก็ได้นะครับ โอ้หลุดละ อ่าไม่เป็นไรนะครับ แต่นี้เราใช้ใบตองนะครับ เพราะว่า นี่ครับ ผมดักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราค่อยไล่ไล่มาเก็บกันนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวต้องเอามาดักนะครับ ซึ่งสัญชาตญาณนะครับ ก็คือเมื่อ มีอะไรอยู่นะครับ น้องๆก็จะมาหลบนะครับ มาเกาะนะครับ ซึ่งสัญชาตญาณนะครับหอยเชอรี่เขาจะไม่ ชอบอยู่น้ำลึกนะครับ เขาจะชอบอยู่ริมสระริมตลิ่งอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ วางก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเจอแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมใส่รองเท้าแตะมานะครับอ่าลุยได้นะครับ ทุกวันใส่ผ้าใบมาเปียกไปเลยครับแค่เรายืนตรงนี้มันก็ชื้นเปียกนะครับ เปียกแล้วเราก็ต้องทิ้งเลยรองเท้าบางทีเละเน่านะ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตวางกระเป๋าก่อนครับ วางกระเป๋าก่อนอ่ะ เดี๋ยวเรานะครับเห็นแล้วนะครับนี่เบาๆนะครับ ตัวที่หนึ่ง เอานี่เอาก่อน มันจะสกปรกนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ เบาๆนะครับตัวเล็กก็เอาไปได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวนะครับเบาๆนะครับเบาๆนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วถ้ามันหลุดแล้วมันลงเลยนะครับตัวที่สาม โอ้โหหลายตัวนะสามสี่ห้าโอ้โห สามสี่ห้านะครับโอ้โห เบาๆนะครับ แรงไม่ได้นะครับ อือหือเยอะมากนะครับหกเจ็ดแปดโอ้โหได้ผลนะครับวิธีนี้ ได้ผลมากนะ เก้านะครับ เก้าแล้วนะครับ อ่าได้ผลได้ผลได้ผลโอ้ก็ผมเอามาเป็นร้อยกว่าตัวโอ้ได้ได้เราเบาๆสิบนะครับ อืมสิบสิบนะครับอ่าหมดแล้วนะครับอ่าได้ผลนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเอาไปใส่อ่างปลาดุกผมก็ต้องเอาต้นกล้วยตรงนี้นะครับ วางให้นะครับเป็นต้นกล้วยแห้งนะครับโอ้ตัวนั้นจะหลุดหรือเปล่านะ เบาๆเบาๆเบาเขี่ยมาเขี่ยมาโอ้หลุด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  โอ้ยหลุดหลุดหลุด ช่างมันนะครับอย่าไปเสี่ยงมันนะครับ ไม่เป็นไรเอาขึ้นเลย โอ้ได้ได้นะครับโอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับโอ้โห โอ้ถ้าได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับสุดยอดมากเลยครับ อ่าแต่ว่าผมจะไม่จะเดี๋ยวว่าจะไปปล่อยในห้วยนะครับในห้วยแบบเป็นคลองยาวๆนะครับที่ต่างจังหวัดเพราะบ้านบ้านผมไม่มีหอยเชอรี่นะครับแปลกมากนะครับมีแต่หอยขมนะครับแปลกมาก มันก็อยู่ตามภูมิภาคตามเนี่ยผมจะไปปล่อยให้มันเยอะนะครับแต่ว่า คือบ้านผมเมื่อก่อนเขาทำนานะครับทุกวันนี้เขาเขาก็เลี้ยงปาล์มไอ อะไรวะปลูกปาล์มครับ ก็คือปลูกยางพารานะครับ ทุกวันนี้นะครับคนจะไถที่นะครับไถที่ไปปลูกปาล์มหมดแล้วนะครับการทำข้าวที่ที่ผมอยู่นะครับต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีแล้วนะถ้าเอาหอยเชอรี่ไปปล่อยนะครับที่นานะโดนด่าแน่นะครับเพราะว่ามันแพร่พันธุ์ไวนะครับ โอ้ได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 ้ เบาๆน้องโอ้หล่นมาดิตัวที่อะไรแล้วไม่รู้ อ่าอ่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราไปเอาหอยเชอรี่ไปปล่อยนะครับเราก็เนี่ยเอาใบตองนะครับให้น้องมาเกาะนะครับแล้วต้องหาอะไรนะครับที่ว่ามันแข็งๆให้มันน้องไปไข่นะครับบนผิวน้ำนะครับ อ่า เพราะว่ามนุษย์ยังต้องสืบพันธุ์เลยครับสัตว์มันก็โอ้ เยอะนะครับนับไม่ถูกแล้วนะครับโอ้โห โอ้หล่นหล่นหล่นช่างมันเบาๆนะครับโอ้โห หล่นหล่นนะครับ โอ้ตรงนี้เยอะมากนะครับโอ้ยังสะกิดขึ้นมาเลย เยอะมากนะครับอือ อ่าอ่าได้แล้วนะครับตัวที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้บางตัวก็ตายนะครับ โอ้ยนี่นี่นี่หลุดหลุดหลุด นี่ครับ โอ้ได้ได้ได้เยอะมากนะครับอืม เอานะครับ เดี๋ยวเราจะวางกับดักเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยังมีอีกโอ้ วางกับดักหอยเชอรี่นะครับนี่ อืม วางนะครับเดี๋ยวเราจะวางใกล้ๆนี้แล้ว วางไกลก็ ก็ร่วงอีกอดกินอีก อดหมายถึงว่าเราอด วางแบนๆนะครับ ผิวน้ำนะครับ นี่ นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยปล่อยนะครับ เยอะนะครับนี่วางแบนๆนะครับ วางแบนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้เราจะเราเอาเท่าที่ว่าที่เราเอาได้นะครับถ้ามันถ้ากลัวว่ามันจะตกเปียกต้องอะไรเอา เราไม่ไม่เอานะครับตกไม่คุ้มนะครับตกน้ำเปียกน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงอีก อ่านี่ก็คือปลากัดเยอะนี่เห็นไหมเห็นแต่ไกลเลยตัวหนึ่งลอยน้ำช่างมัน เอาเท่าที่เอาได้นะครับ อ่า อ๋อต้องเอาใบตองใบตอง ใบตอง ใบตองไม่ต้องแห้งก็ได้นะครับอ่าได้ได้อีกสองตัวนะครับ อืมได้อีกสองตัวนะครับ <chuckles> ถ้าเอาไปเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่ที่คลองเขาที่ห้วยนะครับเรียกห้วยนะครับเพราะผมเรียกห้วยมันชื่อมันห้วยพุนนะครับ อ่าได้แล้วครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ อ่านี่ เนี่ยครับ นี่ต้นต้นกกนะคุณเห็นไหมครับเนี่ยที่มีต้นกกทุกที่นะครับแล้วก็น้ำไม่เยอะนะครับน้ำประมาณแค่เอวแค่หัวเข่าปลากัดมีนะครับปลากัดป่านะครับ ปลากัดธรรมชาตินะครับไม่ได้เป็นปลาหม้อปลาอะไรปลากัดธรรมชาตินะครับ ปลากัด ก็มีหลายพื้นที่ดังๆเช่นมหาชัยปลากัดภาคอีสานเอ่ยอะไรเอ่ยปลากัดใต้เอ่ยอะไรบางคนก็ เลี้ยงก็คือผสมข้ามสายพันธุ์บ้างนะครับซึ่งปลากัดนะครับปลากัดป่าเป็นเป็นปลาที่แบบเสน่ห์ของมันสีพื้นๆไม่สวยแต่มันมีเอกลักษณ์นะครับ ก็ทุกวันนี้มีอะไรปลาพวกเบต้าพวกสีสันสวยงามมาเด็กๆชอบนะธงชาติไทยมั่งอะไรมั่งพวกปลาหม้ออะไรคนก็ผสมนะครับ อ่า อ่านี่วันนี้ลุยได้นะครับไม่ได้ใส่ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าแตะ แอดด้านะครับมหาปลัยนะครับโอ้ได้อีกแล้วนะครับ เอาเท่าที่เอาได้นะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมานับกันนะครับ อือหือ หล่นไปไหนแล้ว โอ้เจอแล้ว วางไว้ก่อน กูก็โง่นะไม่เอาไอ้นี่มา ไม่เอาถังมา อืมได้แล้วนะครับ โอ้ ได้แล้วนะครับ เอาเท่าที่เอาได้นะครับ ถ้าดีต้องต้องรื้อนะครับ แต่ปล่อยนะครับ ปล่อยที่ดีเราต้องรื้อข้างริมตลิ่ง นะครับแล้วก็ เอา เอาใบตองโง่หล่นไปแล้วหนึ่งตัวช่างมันนะครับ ได้แล้วนะครับอ่านี่ครับ อ่า มันมีตรงที่บ่อใหญ่นะครับ ก็คือ เก็บนะครับเดี๋ยวผมเอา ตรงตรงนี้ตรงนี้จะเยอะนะครับหอยเชอรี่เยอะมากเพราะว่าอะไรน้ำมันไม่น้ำมันไม่ลึกนะครับไอ้บ่อนั่นก็คือน้ำมิดหัวนะครับไอ้นี่น้ำประมาณแค่เอวนะครับแล้วก็หอยมันชอบอยู่น้ำไม่ลึกแล้วก็เนี่ย เราไม่ทีเนี้ยทีเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เนี่ย ใบตองนะครับวางเนี่ยวางวางประมาณนี้นะครับ ใบตองวางนี่ใบตองวางนะครับ วางแบบที่ว่าเราไม่เปียกอ่ะ อ่ะ ได้อีกตัวโอ้หล่นแล้วหล่นแล้ว คือตัวที่มันลอยมันมีอากาศข้างในนะครับ เมื่อมันเปิดฝาสมมติว่าอากาศเข้าไปเต็มน้องก็จมนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ เออได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันอีกนะครับ อ่า อ่า ถ้าหาจริงๆถ้าลุยจริงเยอะมากนะครับ ถ้ามีรองเท้าบูทลุยก็ไม่เอาละ เอาแบบนี้นะครับพอได้นะครับเดี๋ยวเรามานับกันนะครับเดี๋ยวต้องตรงบ่อนั้นผมไม่ขอไปถ่ายนะครับตรงบ่อนั้นก็มี นะครับอ่าเดี๋ยวเรารู้ว่าจะไปถ่ายที่บ่อนะครับเอานับก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณสามสิบต้นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้ยังเจอเห็นโอ้ ตัวนึงครับนี่ โอ้โหเยอะมากนะครับนี่น่าจะเป็นร้อยกว่าตัวแล้วนะวันนี้สามสิบกว่าตัวผมเก็บไว้ที่บ้านมาห้าสิบนะครับ ทีนี้มันจะหนักนะครับก็คือ หนักนะครับเดี๋ยวเรา อ่า ก็คือถ้ามันเยอะอ่าสมมุติว่ากรณีที่มันเยอะนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมก็ทุบเลยนะครับทุบ แล้วก็ให้ให้ปลาดุกมันกิน เป็นอาหารปลาดุกหรือว่าตอนนี้ก็คือกำลังผสมปลากัดนะครับเดี๋ยวก็จะเลี้ยงแบบประเภทสวยงามนะครับปลาพวก สีสันอะไรแบบนั้นแหละครับลายธงชาติอะไรแบบนั้นก็คือผสมมันก็หอยเชอรี่ก็อีกอีกอีกอย่างนะครับนะที่เป็นอาหารให้ลูกปลานะครับแต่ไม่ใช่ลูกปลาแรกเกิดนะครับลูกปลาประมาณพอประมาณ สองสาม วันเขาจะมีถุงอาหาร หลังจากนั้นเขาก็จะกินลูกไรลูกไรเสร็จแล้วเมื่อลูกลูกปลามันโตแล้วเริ่มมีเขี้ยวที่พอจะกัดเนื้อได้แล้วก็อาจจะเอาหอยเชอรี่นะครับ ต้มนะครับต้มแล้วก็ให้ เสียบกับไม้ก็ให้น้องๆกินนะครับอ่ะมันก็ประหยัดค่าอาหารไปอีกนะครับน้องก็ได้กินอาหารจากธรรมชาติจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เก็บกันนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณสามสิบตัวแล้วนะครับอ่า สามสิบกว่าตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลุยก็ลุยให้เห็นเลยนะครับ <laughs> ตอนเอาไปกรุงเทพเนี่ยไม่หนักหรอกครับอะไรหนักกว่านี้เอามา เราก็ต้องใส่ถุง มัด โอ้ใส่ถุงแล้วก็ เอาอากาศเข้านะใส่น้ำนิดนึงนะครับ อ่าเขาไม่ นี่ครับบางทีก็นกกระยางนกกระเดือมากินนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเรามาพลิกกันอีกนะครับอ่ะเนี่ย จริงๆแถวนี้ผมน่าวางนะ ไม่เป็นไรหรอก นี่โอ้เยอะเยอะเยอะมีมีมี มีนะครับมีนะครับเบาๆนะครับเบาๆนะครับ หนึ่ง สอง ถ้าหลุดก็หลุดไปเลยนะครับ เบาๆนะครับถ้าเราเห็นตัวเราต้องต้องจับเบาๆนะ อย่าทำแรงนะครับสาม สี่ มีอีกไหมเบานะครับเบาๆนะครับเบาๆนะครับ โอ้ หลุดไปแล้วห้า โอ้ช่างมันมีอีกไหมอีกไหม เกาะมันเป็นเกาะมันไม่แน่นนะครับ ไม่ได้เกาะหนึบนะครับ ก็คือร่วงนะครับ เกาะไม่ได้หนึบนะครับ โอ้ยยังยัง โง่กูก็โง่อย่างเลยนะ ไม่เอาถังมา อืมเนี่ยแหละมันชอบเกาะนะครับ โง่ชิบหายไอ้ห่า อ่าเดี๋ยวไปเอาถังมาก่อนนะครับมันมี โง่จริงเลยกูนี่มัน จริงไม่มีนะครับคงนะ ไม่มีนะครับอ่ามีแต่หอยพันธุ์อะไรไม่รู้เพื่อนบอกตอนแรกผมนึกคิดว่าลูกหอยเชอรี่นะครับเพื่อนบอกโอ้มีอีกสองตัวนะครับ เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าหอยพันธุ์อะไรไม่รู้ โอ้เราไม่ต้องถ่ายหน้าปลาดุกนะครับถ้ามีหอยเชอรี่ผมก็ดูตามใน YouTube เลยครับเขาเอาหอยเชอรี่บำบัดนะครับคนที่เลี้ยงในวงบ่อปูนซีเมนต์อะไรเนี่ยเขาเอาหอยเชอรี่ปล่อยนะครับให้มันกิน ก็คือขี้ปลาดุกนะครับน้ำมันก็ ก็คือยืดระยะการถ่ายน้ำนะปกติสมมุติเราถ่ายเอ้า ทุกวันนี้ผมถ่ายน้ำสี่วันครั้งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีผลเสียนะครับปลามันก็ ไม่ค่อยชอบนะครับมันโตช้าแต่ปลาดุกรัสเซียโอ้โห โตไวมากนะครับเดี๋ยวกลับต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ก็จับกินได้เลยนะครับ เพราะว่าผมกลับต่างจังหวัด ก็คือวันที่ อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งครับก็ครบ ก็คือสามเดือนสองวัน <laughs> เราก็จะได้ จับปลาดุกรัสเซียนะครับนี่นี่หอยเชอรี่นี่เห็นไหม หีเชอรอยหอยเชอรี่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นี่ ผมก็ต้องเลี้ยง ก็ต้องเลี้ยงให้เหมือนธรรมชาตินะครับ หอยเชอรี่หีเชอรอย นายเคยจ้องวะ โอ้ ที่เห็นแวบๆนี่ พอตั้งใจจะมาปุ๊บอ้าวไม่มี โอ้ย หอยเชอรี่หีเชอร้อยนะครับ คลิปนี้ขอยาวๆเลยนะครับหาเพื่อนเก็บหอยเชอรี่ครับ ยาวๆเลย เมื่อกี้ผมเห็นนะผมก็งงนะ คือผมเห็นตั้งใจจะเอานี่มาเก็บเมื่อกี้เห็นตัวใหญ่ พอเดินมาโอ้มันหายไปไหน คือผมก็เพิ่งมือใหม่ในการเลี้ยงปลาดุกนะครับ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับอ่ะ ก็เลยเราสาเหตุเราก็ต้องถ่ายน้ำบ่อยนะครับนี่ไข่หอยเชอรี่นะครับ ปลามันกินหรือเปล่าวะลองดูนะ ไม่เป็นไรครับเอา กินไหมกินไหม กินไหมโอ้กิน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  โอ้กินนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเก็บเก็บรอบสระมันก็เก็บได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราได้ประมาณสัก สี่สิบตัวนะครับหอยเชอรี่เราได้ประมาณสี่สิบตัวนะครับอ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ